น้ำกรุบๆดีขนาดพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งดอกใหญ่ๆงามๆ ดอกงามคัก ดอกบานคัก แกงแซ่บจ้ะพี่น้อง จั่งซี้แกงแซ่บ แกงแซ่บเลยดอกจั่งซี้ พี่น้องไปต้มแกงกัน ต้มจะต้ม พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุคนนะจ๊ะ วันนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสย วันนี้มาพ้อกันกับแม่เอนะจ๊ะ วันนี้แม่เอได้แกงเห็ดขมจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงเห็ดขมแซ่บๆ ก่อนสิไปกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมช่องน้อยๆช่องนี้เด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้ะ แม่ไปเก็บอัน กับน้องโฟโต้กับน้องอุ๋มอิ๋มจ้ะพี่น้อง เก็บแถวๆบ้านเนี่ยจ้ะ ซดน้ำฮ้อนๆพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ครับ
ตัวเดี๋ยวของเล่นเสร็จแล้ว นี่
เสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ เสร็จแล้วเอานี้ใส่อันนี้นะ
ครับ
มันเป็นผัดทะเล
มาแล้วตัวป่วนพี่น้องจ้า
มันลอยน้ำได้
<laughs> มาสิถ่ายผู้เดียวกินผู้เดียวแข็งๆเพิ่นมากวนอีกแล้ว สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ยกมือขึ้นสูงๆหน่อยสวัสดีครับ หนูทำอะไรอ่ะ หืม อย่ากวนแม่นะ หืม
สวัสดีจ้าด้วยอ่ะ
อะไรนะ
สวัสดีจ้าด้วย
แม่หวัดดีแล้วครับ แม่หวัดดีจ้าแล้ว
ว่าจะสวัสดีจ้า
แม่หวัดดีแล้วไง
วันนี้ไง สวัสดีเราทุกคนไง
สวัสดีจ้าทุกคนแล้วครับ ก้มเห็นแม่สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเด้อ มื้อนี้มาพ้อกันกับน้อง เอ๋กับน้องอะไรครับ ปะโตครับ มาแซ่บๆนำกันครับ
แกงเห็ดขม
อ๋อ มากินแกงเห็ดขมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงเห็ดขมเนาะแซ่บๆ โตกินไหม เออ ไม่กินก็ไปนั่งเล่นตรงนู้นไปลูกไป นั่งกินก็แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่ากินแล้วอย่าเพิ่งกินน้ำเนาะ <laughs> กินน้ำด้วยนั่นขมแต่นาย
น้ำไม่กินน้ำมันจะขมไหม
ถ้าไม่กินน้ำมันก็ขมครับ ไม่ต้องรอแป๊บหนึ่งก่อนค่อยกิน บอกก็ล่ำพอกินพี่น้องจ้ะ
แกงเห็ดขมมัน โดไปเก็บเห็ดขมเหรอ ใต้ตัวไหนนุ่งเหรอ
แม่ตัวบางใหญ่นึง
ใช่
อันนี้ใครไปเก็บมาเนี่ย
ตัว
โต้เหรอ
ใช่
ผักอีตู จับ อ่ะ น้ำกรุบกรุบดีขนาดพี่น้อง
นั่นเบี่ยงแนวนั้น เอาได้โทรใช้ตั้งแต่ มันก็
ช่วงนี้เห็ดกำลังออกพี่น้องจ้ะ
ถ้าฝนตกเห็ดก็จะออก
ทำไมนะ
ถ้าฝนตกเห็ดก็จะออก
ถ้าฝนตกเห็ดก็จะออก ถ้าฝนไม่ตกล่ะ มันก็ไม่ออกเหรอ มันเก่งแต่ว่าตัวไหม โลกเก็บเห็ดเก่งไหม เก่ง พี่น้อง
เอ้า ทำไมเทอย่างนั้นล่ะ ทำไมเทอย่างนั้น
เดี๋ยวเขาเก็บ แซ่บหลายพี่น้องจ้า เสียอย่างเดียว แต่ตอนไปกินน้ำมันขมปาก มันตอนกินนี่แซ่บ มันหยำแฮงมัน หยำกรุบๆ ดีขนาด แซ่บ เอาละจ้ะพี่น้องจ้า อิ่มละ จั่งใดก็แม่เอก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจ้ะ จั่งใดแม่เอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ เอ้า สิสวัสดีละหั่นพุ้น <laughs> มื้อนี้แม่เอกับน้องโปโต้ก็สิขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับด้วย บ๊ายบาย